มาตามติดๆค่ะ การแถลงการปฏิรูปการเมืองและการพัฒนาประเทศไทย จากกลุ่มบุคลากรของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ตามมาติดๆด้วยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสีเขียวสดใสตระการตา สีเขียวสดใสตระการตา สีเขียวเข้ามาแล้วค่ะ Go Green เขียวบุกมวลมหาประชาชนแล้วค่ะพี่น้อง เขียวบุกมวลมหาประชาชนแล้วค่ะพี่น้องข้าราชการคือข้าของแผ่นดิน กระทรวงทรัพย์ขึ้นป้ายอย่างนี้ เศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชุมชน ป่าไม้เป็นของชาติประชาชนคือเจ้าของ คอร์รัปชันนโยบายประชาชนอดตายไม่เหลียวแล ป่าไม้ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวมึงอย่าทำมั่วนะมึง ทรัพยากรทางทะเลสนับสนุนปฏิรูปประเทศไทยในนี้มีน้ำมัน ข้าราชการคือข้าของแผ่นดินและขอเรียนเชิญเน่พงศาชูแนมไอ้หนุ่มจากเมืองพะโต๊ะ ไอ้หนุ่มจากเมืองพะโต๊ะจากป่าสู่เมืองและหลงกลิ่นเมืองไม่กลับแล้ว ขอเรียนเชิญตัวแทนค่ะคุณสมคิดบัวเพ็งอดีตอธิบดีค่ะขอเรียนเชิญค่ะคุณสมคิดค่ะคนไหนคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
อันดับสองนะครับ
ค่ะขอเปลี่ยนเป็นท่านอาจารย์ประยุทธ์หล่อสุวรรณสิริอดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้จะเป็นผู้กล่าวคำแถลงการและเจตนารมณ์โอ้ท่านขาขอรบกวนนิดนึงค่ะ คนเสื้อเขียวบอกไม่ร้องว่าสู้สู้ไม่ยอม อุตสาหกรรมดังแล้วเขาบอกจะดังกว่า
ครับ
ไหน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 ก่อนที่ท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้จะอ่านแถลงการข้าราชการปัจจุบันยกมือขึ้น กระทรวงทรัพย์สู้ไม่สู้
สู้
กระทรวงทรัพย์สู้ไม่สู้
สู้
กระทรวงทรัพย์สู้ไม่สู้
สู้
ขอเรียนเชิญท่านกล่าวแถลงการค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชน ที่รัก ทุกท่านครับ ในวันนี้ อดีตข้าราชการและข้าราชการปัจจุบัน ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มาแสดงเจตนารมณ์ ที่จะร่วมกับมวลมหาประชาชน ในการเรียกร้องให้มีการปฏิรูป ประเทศไทย ให้มีความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่สมบูรณ์แบบครับ ต่อไปนี้เป็นแถลงการของกลุ่มบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สืบเนื่องจากวิกฤตการณ์ สถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน มีความขัดแย้งและเห็นต่างกันในหลายภาคส่วน กลุ่มบุคลากร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง เพื่อต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันครับ พวกเราที่มาในวันนี้ประกอบด้วย อดีตข้าราชการระดับอธิบดี รองอธิบดี ผู้เชี่ยวชาญ ผู้อำนวยการสำนัก ข้าราชการปัจจุบัน ลูกจ้างประจำพนักงานราชการและพนักงานเอกชน ที่ปฏิบัติงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรามีเจตนารมณ์เดียวกัน โดยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และคำนึงถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง จึงได้รวมตัวกัน เพื่อที่จะมาแสดงเจตจำนงณวันนี้ครับ ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน เป็นปัญหาที่เกาะกินประเทศไทยมาช้านาน รัฐบาลทุกยุคสมัย มีนโยบายที่จะปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน แต่เป็นเพียงนโยบายที่ดูสวยหรูเพื่อหวังคะแนนเสียงจากประชาชนเท่านั้น แต่เมื่อได้รับเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศแล้ว ก็ลืมนโยบายที่เคยให้ไว้กับประชาชน หวังเพียงเพื่อประโยชน์ของพวกพ้อง โดยการเข้าไปแทรกแซงในระบบข้าราชการ การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตั้งแต่ระบบผู้บริหาร จนถึงระดับปฏิบัติการที่มีผลประโยชน์มีการซื้อขายตำแหน่ง ส่งผลให้โครงสร้างของระบบราชการบิดเบี้ยว ขาดผู้มีความรู้ความสามารถมาบริหารองค์กร บางโครงการยังอาจส่งผลเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติอย่างร้ายแรง ยากที่จะฟื้นคืนกลับมาดีดังเดิมได้ ตัวอย่างเช่น โครงการบริหารจัดการน้ำ ใครดูแลโครงการนี้ท่านทราบไหมครับ ปลอดประสบสุรัสวดี โครงการบริหารจัดการน้ำนอกจากจะก่อให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบาย ยังต้องสูญเสียพื้นที่ป่าธรรมชาติจำนวนมาก ซึ่งจะไม่สามารถปลูกป่าทดแทนขึ้นมาใหม่ให้มีสภาพดังเดิม ตามที่ผู้บริหารโครงการกล่าวอ้างได้ ดังนั้นเพื่อเป็นการสกัดกั้นนักการเมืองที่ไม่เคารพกฎหมาย ทุจริตคอร์รัปชัน ไม่ให้มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศ และให้เกิดการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ปราศจากการซื้อเสียง หรือใช้นโยบายที่มอมเมาประชาชน กลุ่มบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงขอสนับสนุนให้มีการดำเนินการปฏิรูปประเทศไทยก่อนจัดให้มีการเลือกตั้ง และขอร่วมต่อต้านการคอร์รัปชันทุกรูปแบบอันเป็นสิทธิที่พึงกระทำได้ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2550 ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานพระบรมราโชวาทไว้ว่า ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครที่จะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีปกครองบ้านเมือง และคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พวกข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เหล่าบุคลากรกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จึงขอน้อมรับพระบรมราโชวาทใส่เกล้าใส่กระหม่อม ในการร่วมกันส่งเสริมคนดีให้มาบริหารประเทศ และ พวกเราขอตั้งปณิธานว่า จะเป็นข้า ราชการของพระราชา และ ขอเป็นขี้ข้าของประชาชนตลอดไป สำหรับผมแล้ว ในวันพรุ่งนี้ ผมจะไม่ไปเลือกตั้ง
สุดยอด
ครับต่อไปผมจะขอเชิญพี่อุดมปาติยเสวีอดีตรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มากล่าวปราศัยความในใจของท่านให้กับพี่น้องได้รับฟังครับ
สวัสดีครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ จากแถลงการ ท่านก็ได้ทราบไปแล้วว่า กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราดูแลทรัพย์ในดิน สินในน้ำ และสิ่งแวดล้อม โดยทั่วไปแล้ว เรามีทั้งฝ่ายนโยบาย ฝ่ายบริหารและฝ่ายปฏิบัติ วันนี้ที่เรามากัน มีในระดับอธิบดี รองอธิบดี และ น้องๆถัดลงไป จริงๆแล้วเรามี ท่านปลัดกระทรวงอดีตปลัดกระทรวงสองท่านด้วยกัน ซึ่งเราถือว่าได้ตายไปจากพวกเราแล้ว
ขอเอ่ยนามค่ะ
พวกเราชาวกระทรวงทส.ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เราหวังที่จะได้เห็น การปฏิรูประบบราชการ ที่จะต้องเป็นคุณแก่แผ่นดินเป็นคุณแก่ประชาชนเป็นคุณแก่ทรัพยากร
เราชอบมากเรื่องสิ่งแวดล้อม
เราประสงค์มุ่งหวังที่จะให้ ระบบเส้นสายและการซื้อขายตำแหน่งหมดไปจากระบบราชการไทย ประการที่สองที่เรามุ่งหวังอยากจะเห็น ก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันในวงราชการ ซึ่งมีอย่างท่วมท้นในปัจจุบันนี้ จริงๆแล้วเรื่องคอร์รัปชันไม่ว่าในวงการใดๆมันก็มีอยู่ทั้งสิ้น แต่ว่าในวงราชการเริ่มเข้ามาแทะเล็มและก็กัดกินกัดกร่อนจน ทำให้ระบบราชการของเราบิดเบี้ยว ผิดแผกไปจาก ที่เคย ตั้งไว้แต่เดิมมา ในประเด็นที่3ที่พวกเราชาวกระทรวงทศ อยากจะเห็นก็คือเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายที่เกี่ยวกับทรัพยากร โดยเราประสงค์ที่จะเห็น การมีส่วนร่วมของมวลมหาประชาชนในการดูแลปกป้องทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น จากใน3ประเด็นนี้ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทั้งหลายครับ พวกเรา ชาวกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้ง พี่น้องชุมชนเครือข่าย ป่าไม้ชุมชน ทั่วประเทศ พี่น้องชุมชนเครือข่าย ชุมชนชายฝั่ง 23 จังหวัด ทั่วประเทศ เราพร้อมที่จะสนับสนุน ท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณ ในการปฏิรูปประเทศไทย และพวกเราจะพร้อมใจกันไม่ไปเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ครับ
กราบขอบพระคุณมากค่ะท่านคะ
ขอบคุณครับ
มวลมหาประชาชนคงจำกันได้1 ใน 2 ปลัดที่ดูเหมือนว่าจะตายไปจากโลกนี้แล้วและน่าจะตายไป3โลกจากกรมทรัพย์เขามีชื่อว่าปลอดปาศก เป็นความน่าอับอายไม่เพียงแค่เฉพาะกรมทรัพย์แต่เขาคือความน่าอับอายของแผ่นดินนี้เลย ขอเสียงของมวลมหาประชาชนปรบมือเป็นเกียรติกับข้าราชการกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้บริหารทุกท่าน ทั้งที่อยู่ในวาระเกษียณราชการและปัจจุบันนะคะ ข้าราชการรุ่นใหม่ของเราอนาคตของเราความหวังของเราขอเสียงปรบมือให้กับลูกหลานข้าราชการของเราค่ะ มวลมหาประชาชนปรบมือให้เกียรติกับข้าราชการแล้วข้าราชการกรมทรัพย์สู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้ เหล่านี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้เขามากันเห็นเขียวๆขนาดนี้ไม่ได้มีแค่นี้วันนี้กรมทรัพย์มาทั้งสิ้น 1,000 คนค่ะ ขึ้นได้แค่นี้จากตัวแทนใน 1,000 คนค่ะ และไม่ได้มามือเปล่า กรมทรัพย์บอกว่าไม่ได้มามือเปล่าเพราะวันนี้มาขอร่วมหุ้นกับลุงกำนันด้วยค่ะ กรมทรัพยากรธรรมชาติบอกว่าโดนผีหาซาตานมันลมลุมถึง แรงมันลุมถึงกรมทรัพย์ไปเยอะจึงมีมาได้ไม่มากก็ไม่น้อยพอทำเนาพอเพียงค่ะขอเรียนเชิญคุณลุงกำนันค่ะ คุณลุงกำนันค่ะขอเรียนเชิญค่ะกรมทรัพย์ บอกว่ากระทรวงทรัพย์ จะขอร่วมหุ้นค่ะ ค่ะ คุณลุงคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ บอกว่าหลายปีมานี้ สิ่งแวดล้อมโดนลุมถึงไปเยอะมากวันนี้พามา 155,740 บาทค่ะ เงินบริสุทธิ์จากข้าราชการที่รวมพลังกันมาค่ะ เงินข้าราชการทั้งหมดเลยละค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะกระทรวงทรัพยากรขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะขอบพระคุณพี่พงศาชูแนมค่ะเอาละค่ะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเรี่ยวแรงแข็งขัน Go Green อีกสักครั้งดังๆสู้ไม่สู้ ทรัพยากรสู้ไม่สู้ ทรัพยากรสู้ไม่สู้ ขอเสียงปรบมือดังๆและขอบสะอาดบริสุทธิ์และมีวุฒิภาวะวิสัยทัศน์ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ